กัดครับ ปลาครับ
นาที่ส่งอีเมลมานะครับ ผมตอบกลับไปทุกคนแล้วนะครับทุกท่านเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านเปิดอ่านหรือเปล่านะครับ
กัดครับ
ครับวันนี้ก็ยอมแพ้นะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเอพริล April's hunt นะครับ วันนี้ก็ออกมาหยกปลาช่อนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่คลองผักบุ้งนะครับ ก็ มีแต่ผักบุ้งนะครับผักบุ้งก็แน่นอยู่ จะหาช่องหย่อนลงเอานะครับ ครับ สภาพใหม่นะครับ ก็เป็นผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะครับ ผักบุ้งทั้งนั้นเลย ก็นะครับ สภาพน้ำก็สีออกเขียวเข้มนะครับ ใสแต่เข้มนะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูนะครับ
ครับเหยื่อตัวแรกก็เป็นลูกปลาหมอนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน ก็เดี๋ยวถ้าเป็นผักบุ้งก็ จะหาช่องว่างลงนะครับ กัดครับ กัดตัวแรกแล้ว โอ้กระสงนะครับ กระสงใหญ่ด้วย ตัวนี้ก็ไม่ได้วัดแรงมาก ขึ้นมาหลุดบนบกพอดีครับ หย่อนเพียงแค่3 ทีนะครับมาแล้ว ตึกแน่นๆ ครับ นี่กระสงยามเช้าตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวเข้มเลยฮะ อ้วนด้วยนะครับผม โอ้แต้มแรกมาไวมากครับ โอเคครับผม สวยงามครับ ครับต่อมาก็ เหยื่อปลากระดีนะครับ เดี๋ยวจะลอง ซ้ำนะครับซ้ำลงไปรูเดิมนะครับ เดินต่อครับ
ครับก็มาต่อกัน วันใหม่นะครับ เมื่อวานก็ เจอกระสงไป ตอนเช้านะครับแล้วก็ สักพักหนึ่งก็มีธุระด่วนเข้ามาจริงๆครับก็เลย ไปเคลียร์เรียบร้อยก่อนแล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่คลองคอกวัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มช่วงกลางๆคลองเลยนะครับ
ครับเหยื่อตัวแรกก็จะเป็นปลากระดีนะครับผม ไม่ลง ปลาครับ ปลา โอ้โห ตัวแรกมาแล้วครับ ปลากระสงตัวเล็กนิดเดียว ใหญ่กว่าคันเบ็ดนิดเดียวนะครับ แม่ตัวนี้กัดแล้วเย่อเย่อเย่อนะครับ กัดเบาๆแล้วเย่อลงเย่อลง
ครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกของรอบใหม่นะครับ
ครับต่อไปก็เป็นลูกปลาหมอนะครับ เมื่อกี้กัดตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้วัดขึ้นไปติดต้นไม้ข้างหลังเลย วัดแรงไว้ก่อนนะครับ กันพลาด ครับก็ขยับมาข้างในแล้วนะครับ ก็เดินกันมายาวๆก็ ยังไม่เจอตัวที่สองเลยนะครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ดูครับ เฮ้ยปลาไปไหนหมดเนาะ อุ้ยกัดครับ บอกว่าปลาไปไหนเนาะมาเลย บุกบก <laughs> ว้าย กว่าจะเจอนะครับ ตัวนี้ก็ เกี่ยวเพดานนะครับ อุ้ย ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวยาวเฟ้ยเลย ครับ
ครับก็ มาต่อนะครับก็ เหยื่อตัวต่อไปก็เป็นลูกปลาหมอนะครับผม ไซส์ก็กำลังดีครับไซส์นี้ ประมาณ3ข้อนิ้วมือนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนรู้ ที่ขายนะครับลูกปลาหมอ ก็คอมเมนต์มาบอกทีนะครับโซน บางเลนนะครับกำแพงแสน ราชบุรีก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับ นะที่ส่งอีเมลมานะครับ ผมตอบกลับไปทุกคนแล้วนะครับทุกท่านเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านเปิดอ่านหรือเปล่านะครับ
เมื่อกี้กัดตรงไหนเอ่ย ก็เดี๋ยวลองซ้ำดูนะครับ ซ้ำไว้ก่อนแล้วกันไม่เสียหายครับ โอ้ตรงนี้น่ามีตัวมากเลยครับ ครับก็ พยายามเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ก็ ไม่ค่อย work เลยนะครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วแล้วก็ ระดับน้ำก็ ค่อนข้างจะลดลงเยอะนะครับ ก็ได้มาแค่2 แต้มเองนะครับวันนี้
ไปดูตัวปลากันนะครับ ปลาช่อนกับปลากระสงนะครับ แล้วก็ กัดไม่โดนไปทีนึง แล้วก็ก่อนหน้านั้นได้ กระสงใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ วันก่อนหน้านั้น ก็เดี๋ยวไปสมทบกันนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ยอมแพ้นะครับ นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วเราก็ไปหา ข้าวกินแล้วครับแล้วก็จะทำงานต่อครับผม ยังไงก็นะครับฝากติดตามด้วยครับ เอพริล April's hunt นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับผม